สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชสา สิงห์อยู่ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านอ้อกระทิง อำเภอกำแพงแสน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ค่านิยม สิบสอง ประการ ฉบับคำกลอน คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองสาย คิดอะไร ให้ส่วนรวม